สบายดีทุกคน สบายดีเมิดสุคูสุคนเด้อ ພົບກັບຂ້ອຍຊ່ອງສົມສຸກສາວຜູ້ໄທທຸกคน ຈາກທີ່ຂ້ອຍຫ່າງຫາຍໄປຫຼາຍມື້ທຸกคน ຂ້ອຍມີສຳບາຍກໍເລີຍມີຖ່າຍທຸกคนเอ้ย ເມື່ອຍແລ້ວກະເອົາເລາະເພາະແພະ. <laughs> ມື້ນີ້ເຮົາກະມາຫາໜໍ່ໄມ້ທຸกคน ເພາະວ່າຝົນຕົກຫຼາຍ ເສື້ອສອງຫ້າແລ້ວນະເນາະ ສາວນົກ ມາກັບສາວນົກຄືເກົ່າເດ້ທຸกคน. ແລ້ວກະມື້ນີ້ນະມາຫາໜໍ່ໄມ້ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ນະທຸกคน. ແຕ່ນີ້ເຮົາກະເຫັນແລ້ວທຸກคนเอ้ย ໂດ່ງໜຶ່ງ ໂດ່ງມືຫຼືແໜງມັນເລີຍ. ລູກກະຫານກະປູນະ ຂຸດທຳໄມວະ?
ມີໄຂ່
ນະ ນີ້ທຸกคน ສາວດູສາວນົກນະ ເນີ ໜໍ່ແລກແຫ່ງໝານ ພີ່ມາສາວທາງພີ້ ເຂົາຄືມີເຫັນເນາະ ນະ ອັນນັ້ນກະສາວນົກແມ່ນບໍ່? ໜ້າເຫັນແຕ່ປາຍມັນນະ ນະ
ໂອ້ຍ ໄອ້ຫຍັງຕົກລົງບົງບໍ່?
ລະແວງໄປເບິດເລີຍທຸกคน. ນີ້ໜໍ່ແລກແຫ່ງໝານຂອງເຮົານະທຸກคน.
ທຸກຄົນ ເຮົາເຫັນແລ້ວ.
ເຮົານັ່ງດີ ແຕ່ວ່າມັນມີຢູ່ນະ.
ຄິດແຕ່ປາຍ
ມັນກະຫ່ຽວແດດເນາະ ມັນຫາກະນັ້ນ ໜ້ານີ້ ໜ້ານີ້ນະ. ໂອ້ຍ ມັນກໍເປັນຕາມີຢູ່ແລ້ວທຸກคน ເພາະວ່າຝົນຕົກແລ້ວເນາະ ສະນົກ.
ຕົກປະມານສອງມື້ສາມມື້ບໍ?
ນີ້ເຮົາກໍອອກມາແຕ່ກໍໜໍ່ໄມ້ແລ້ວທຸกคน ມັນຍັງມີຍາວ ຍັງສັ້ນໆຢູ່ໜໍ່ໄມ້ນະ. ປາດ ມາໜ້າສະນົກທຸกคน ເອົາມາວົງມະມ່ວງ ປາດ ມະມ່ວງສຸກນະ. ໂອ້ ນະຫາໂຫແດງລີເນາະ ໜ້າໜ້ອຍນັ້ນນະ. ປາ
ດີສົ້ມເນຍ ມະມ່ວງຍັງດີ
ສະອອນຄັກ. ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດໜ້າສະນົກນະ. ປຶ້ງ ເທີທຸກคนเอ้ย ໝູງາມ ຕາແຊບຄັກ. ນີ້ນຳສະນົກຜູ້ກະສົງມາ.
นี่นะ อ่าฮะ สาม หน่อไม้ก็ได้อันเดียวทุกคน ซ้ำมาหามะม่วง ทุกคน สุกเหลืองๆ อยู่ หน้าสนกแข่งกระเต็ก สนกสลั่นดู ว้าว ดูทุกคนเนี่ยเหรอ นี่เพื่อกินสนกวะ เดี๋ยวค่อยสิกินเองเนาะทุกคน
อันนี้มันคือมะม่วงมัน ส้ม อันนี้คือมะส้ม
มานี่ <gasps> งามเลย เหลืองงามเลยทุกคน ปุ๊ก โง่ทั้งหมด ชิเลอร์ อุ้ย นะคะ ซ้ำสิกินมะม่วงนี่ทุกคน น่ามานั่นนะ ปุ๊ก กดเยอะเลยทุกคน อ่ะ แล้วก็ตามาเซอร์ ตัวทุกคน ค่อยตุยลงมานะ มะม่วง มะม่วงทั้งหมด มีแต่หน่วยงามๆ ทุกคน เพื่อมีสะอ่อน โอ้ย น่ะ มะม่วงกระซอกอะ ว้าย เน่านี่นะทุกคน เมากินอยู่นะคะ อุ้ย เต็มกระต่าทุกคน เบิ่งแน่ หน่อไม้น่ะได้อันหนึ่ง มะม่วงทั้งหมด อุ้ย มะม่วงกระสอ ทุกคน มานั่งกินมะม่วงวันนี้ เบิ่งดู บักหลายๆ มึงเนี่ยมานี่นะ เสียดายมัน
มันนี่เป็นได้กินแล้ว
ทิ้งไป เอาหน่วยใหม่ มีฮอดพร้าฮอดมีดไปเลย พร้ามีดกับเดียวมาทุกคน น้ำกินกับเดียวมาอีก มีบ่อยู่ที่
ตุกเดียวนึง เอามาเมื่อวานนี้ มาพาตะกร้าแล้วก็เบ็ดหมด
แต่
ฮ้อนอันนี้นะ เดี๋ยวจะเป็น
หอมขนาดทุกคน มันจะคือมะม่วง มะม่วงต้นนี่บ่ แซ่บ ไปกินบ่ อิ่ม เขาไถตะกร้าหรือเขาไถหูดหน้านะ
ไถตะกร้า ข้อยกับผัวลงมาแต่ป่านี่ก็ไถ ออกมาไถหน้า
เป็นตาสะออนเนาะ มะม่วงนะ
มีแต่หน่วยงามๆ ตึงๆ ดูสิ อยู่พื้นที่มันก็มีละสี่ห้าหน่วยนะ เอาสอง
เลือกกินมะม่วงต้นเนาะ ม่วงต้นน่ะแซ่บทุกคน อันนี้ก็แซ่บคือเดียว แต่มันแซ่บคนละแบบ ระวังสิห้วยโหนะอยู่นี่
โหไม่ โอ้ย โทรศัพท์ ปึ้งโลด
แซ่บทุกคน มะม่วง เขาฮ้องว่ามะม่วงไปเลยนะนก มะม่วงเกษตร คือฮ้องมะม่วงเกษตรวะ โอ้
ตุยตุยตุย โทรศัพท์ โทรศัพท์
หากะได้ออดหงออดเหล้ามื้อนี้ทุกคนค่อยนะ สามสองมื้อละ
นี่ มะม่วงอันนี้คือเดียว
อันนี้มันก็เฉยงามนี่เนาะ
อันนี้
โหแดงแดงทุกคน งามเลย
ตัว
กินยาไม่มีน้ำล้างมือดอก
ล้างอยู่เนาะ
ที่เลยเนาะ
โคยพุ่นนะ
จุยนะ
มังตอนพอเฮ้ย
นี่นะ
ไม่ได้เหม็นควายเลย <laughs> ไม่ได้เหม็นควายเลย
บอกกวนทุกคนก็ยังมีบอกจัง
<laughs> พยายามจะบอก ขี้งอได้หูเด้ ตกลงมากับเปียกเลยเต็มมาเลย หาก่อนนี่นอนโทรศัพท์อยู่นี่แหละ ตกลงมา
ที่เริ่มโมงก็สอ มะม่วงกระสอบกระแซบอีแม่มหนึ่งทุกคนแต่มันหอม หอมหอมมันมะม่วงกระสอบนะ
หอมก็หวาน เย็นให้แซ่บ
เนาะแช่ตู้เย็นเนาะนก
เอามือเซ เจ็บละ
ค่อยบอกแล้ว
นี่ไง
เป๊ะเลยทุกคน
เจ็บหลัง
แซ่บ
เป็นเอาเลย แดงหมด
เอาโมงมาหามาแม่ แม่นเธอแน่นอน เล็กน้อยมาเก็บโมงทุกคน มาเก็บพี่แม่เธอ ลูกเพิ่มมึง
ไม่รู้ <laughs> ดิฉันไม่เคยเห็นเลย
จะเป็นลูกเพิ่ม ชื่อดำ พูเลอร์นะ งั้นมาก็ได้นะ มาอยู่เซอร์หน้าเจ้านะ เออ น่ะอันนี้เอาไหมล่ะ เอาโลดจะได้ยังมา
สาม ทำไมเอาตัวสอง
มาผู้เดียวบ่ มีย่านเนาะ มีอยู่คือไปเอาลายๆล่ะ เอามือเขากินน้ำ มีถุงยางบ่ มีถุงยางบ่นก มาเก็บมะม่วงผู้เดียวทุกคน ก็เลยแบ่งเฮอลาวนี่ แบ่งเฮอลาวมาเมื่อกิน ถ้าน้อยๆเนี่ยทุกคนไปหาเก็บมะม่วง ก็แบ่งเฮอลาว เสื้อกระตุกไม่มีสองอย่างทุกคนเลย <laughs> ยังได้กระโห ยังได้กระโหล่นเนาะสนุก เรามานำป้าเรา อันนี้กระติก แม่ละกินผม ตะกร้าชาวนกกับทุกคน ตกซ้ำนี้บ่อยนะ ยังละตกอีบ่ ตะกร้าเพิ่นกะกร้าเพิ่นกะแตะเงาะแล้วทุกคนปากกาค่อยดันผลมีห้ำ ได้ทุกอย่างยกเว้นหน่อไม้ทุกคนได้หน่อไม้อันเดียว <laughs> อยู่หลุมนี่ก็มะม่วงเทิงนี่ก็มะขาม อันนั้นก็มะม่วงคือเดียว